สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสี่ Toyota Soluna Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้ปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสวยภายในงามครับ คันนี้บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อนได้โดยประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ ผ่อน สี่ ปี ก็มีเงินดาวน์รวมประกันจัดโอนก็วางไปที่ สี่หมื่น บาทนะครับใครเครดิตดีรอรับรถไปใช้งานนะครับ ผ่อนเน้นใช้งานผ่อน สี่ ปีครับ สภาพโดยรวมสวยครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันสี่ นะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ ล้อครับ ความปลอดภัยมีความสวยงามมีทนทานใช้งานง่ายครับ ดูแลไม่ยากไม่แพงนะครับ คันนี้ใช้งานแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อปปี สองพันสี่ มือเดียวป้ายแดงครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดสุดคุ้มครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ เน้นทนทานดูแลง่าย ก็ Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ คันนี้ภายในสวยมากๆนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ สี่ บานครับ ทนทานดูแลง่ายครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ ความปลอดภัยมี ความสวยงามมี ความทนทานมีนะครับ ภายในดูสวยมากๆนะครับ เบาะหนังตึงๆครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีโครงสร้าง การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ คันนี้มีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้สบายๆครับ ใครเครดิตดีเน้นหารถใช้งาน ผ่อนสบายๆ ใช้กันยาวๆ Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยนะครับ ถูกใจสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ ตอนนี้ก็มีลงไว้ สอง ตัวนะครับสำหรับ Vios เป็นมือเดียวป้ายแดงทั้งคู่ครับ คันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ คันนี้นี่นะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด ใครที่สนใจหาใช้งานนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆ มีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ขนาดนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพเดิมสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารถูกต้องครบสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้ครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่หารถเน้นใช้งานแบบผ่อน คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังได้ผ่อนนะครับ สภาพโดยรวมพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนครับ จัดส่งทั่วไทยได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดี